จ้าล้างจาน
ล้างจานได้โอเคล้างจาน
อืม ผมล้างจานอืม
I ก็ ล้างจานเป็น
No worry. No, no.
แต่ I ซักผ้าไม่เก่งเพราะ I ซักไม่สะอาด
แต่ว่า พ่อบ้านมาเอง
งานบ้านก็ไม่เก่ง ชางมินซักผ้า
อืมอืม
ฉันจะทำการบ้านทั้งหมด
นวดให้ด้วย
อืม
ทำการบ้านเหรอวะ
เอากันบ้าน
อย่าให้คิดลึกสิ
เอากัน
ทำการบ้านเหรอวะ
I will do all the housework.
อืม No worry.
หล่อเนาะ
การบ้านอะไรอ่ะโอ
ทำไม
้
ทำเป็นยิ้มมุก
น่ารักอ่ะ
เมย์เมย์เดี๋ยว ทำทุกวันเลย
Yeah, yes.
แปลว่าอะไรแม่ขำเนี่ย
ก็ทำทุกวันไง
ทำทุกวันเลยเหรออ๋อทำการบ้านทุกวันเลยโลดนะ ลูกดกนะดูเลยดิอย่างเงี้ย
อืมน่าจะ365 คนแล้วล่ะ
ลูก365 คนเลยอ่ะ
เขาเหนื่อย
โอ้ยฉันก็เขินคนนั้นเนี่ย พูดถึงการบ้านทุกวันนี่คิดลึกนะเนี่ยอย่าให้คิดไปไกลสิ
Just this for you, this song.
ถามคนมาให้
This song is Python, Python.
แปลว่าอะไรวะเพลงนี้
Yes.
ทุกวันเลยโอ้
วันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ น่ารักอ่ะ
Minute, every second.
งานบ้านไม่ใช่การบ้านอะไรจะได้ยินว่าการบ้านนะ
But not enough you this week you come in Korea only 5 day. So not enough 7 day.
เอ้าแปลว่าอะไรวะ Not enough เพื่อนเด็ก แปลว่าอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องว่ะ จะทำการบ้านทุกวันเลยเลิศ
แม่ดูหิว แม่หิวแล้วทุกคน ฝั่งนี้โสดก็หิวนิดนึง
อยู่ทั้งเดือนเลยครับอ่ะ
ฉันต้องเพิ่มอีก2 วันในทริปนี้
I need to add 2 more days to this trip.
อ๋อ 7 day
Yes.
โอ้ ย
Yes, I.
พอถ้าเราไม่พอก็เพิ่ม
5 วันไม่พอเออ ตอนนี้ ranking ชางมินเท่าไหร่แล้ว today
Baby? Who say lock? Who say lock? So fast, so fast. <laughs> Who say lock, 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 baby?
ลูก baby
Lock.
ลูก
Yeah, yes.
ลูก
Because not yet, pie, not yet, and then yes, only, yes, hugging, hugging, only hugging, yeah, not yet.
โอเค แปลว่า
Yeah, yes, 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 yes,
โอ้ยตายชางมิน
yes, yes.
แม่ดุนะชางมินไหวเหรอเอ
เอาจริงเลย
เอาจริงเอาจริงไว้
เอาจริงเลย
น่ารัก I love you นะ sangmin
Love you too.
I support you. I try, I will try see you every day in life.
Mm. No worry, no worry. Really, I'm okay. My bad lie, my bad lie. You need more sleep. I hope more sleep. It's okay, really.
ได้ค่ะ
Mm,
โอเคค่ะ
really okay, really.
You too, you too, not me, you too.
Yeah. We together, we together, we together.
Please. เออเออ together.
We together. Oh, we together. Oh, why we together?
<laughs>
Together, together sleep?
Together believe.
No. I mean. <laughs> Yeah. My home. You, no. Sorry, sorry, sorry.
อ่อยเก่งอ่ะ
Mm. Yeah, yes.
โอเค You work นะ I think you ต้อง
Mm.
you must PK ต้อง PK เราเกรงใจเขาอ่ะ
Mm.
ให้เขาทำงานเถอะเนาะโอเคไหม
แต่งเออ
แต่งเลยไหม
ไปเก่งจริง
อ่อยเก่งจังเลยอะ
มันเป็นคนจีบกัน
ดูก็จีบดูก็จีบกันพรุ่งนี้แหม โอเค you will PK again, PK.
I think a little more. I think 30 นาที more, and then I think finish today. Fast sleep. No worry.
นอนเยอะๆ
Mm mm
sleep เยอะๆ sleep มาก
mm mm. Panty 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 crab. You too. You too.
ๆจ้า
Pi two pi two. Fast sleep today.
โอเค I will try.
Mm. 약속 약속 is promise you. I believe you. Yes. Many many sleep. Many many sleep.
โอเค โอเค
Okay.
ยับตกยับตกโอเค
Okay. 음 약속
ยับตกยับตก
ครับ
ครับโอเค
คุณฉันรักคุณ
you ทำงานไป you work ไป
ฉันรักคุณ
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 จุ๊บจัน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ <laughs> What is this?